อยากจะบอกให้ให้ทุกคนแบบเปลี่ยนความคิดนิดนึงแต่ว่ามันแต่ละใครจะคิดอะไรก็แล้วก็แล้วแต่แต่สำหรับเราอะเงินของคนอื่นไม่ใช่เงินของเราของของคนอื่นไม่ใช่ของของเราท่องเอาไว้เพราะฉะนั้นอย่าคิดจะไปเอาของของคนอื่นเพราะขนาดของเราเองเวลาเราทำเวลาเราหาเราหาด้วยความยากลำบากเราก็หวงของเราการที่เราอยากได้ของของคนอื่นมาเป็นของตัวเองโดยใช้วิธีลัด มันอาจจะไม่ได้ดีเสมอไปค่ะ
น้องสาว แต่งขอขอแต่งงานมีข่าวดีแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ยังไงบ้างคะพี่กี้ในฐานะเราเป็นพี่
ก็คิดว่ามันก็ถึงวัยของเขาแล้วเหมือนกันเนาะ เพราะเขาก็ไม่ได้อายุน้อยแล้วอ่ะ เขาก็ก็ถึงเป็นคิดว่าเป็นช่วงที่กำลังดีในการที่จะแบบสร้างครอบครัวค่ะ
อืมเรามีเซอร์พงเซอร์ไพรส์ยังไงบ้างครับแฟน
ก็เนี่ยก็ไปกันเราสี่คนแล้วก็มีแม่กี้กับคุณพ่อทั้งหมดหกคนก็ไปเซอร์ไพรส์ที่นู่นที่ที่เขาขออะค่ะเขาไปขอกันที่ที่ไหนนะกระบี่ที่กระบี่เราก็แอบไปกันไป flight หลังที่เขาบินอ่ะชั่วโมงหนึ่งค่ะ
พอน้องได้มาแบบเขาเรียกนะแสดงความรู้สึกภาษาอังกฤษให้เราฟังยังไงบ้าง
เขาก็เขาก็ดีใจนะคะแต่กี้ว่าด้วยความที่เขาอ่ะแบบ รู้จักกันมาแล้วเป็นแฟนกันมาหลายปีมากๆอะไรเงี้ยเออ มันเลยมันเลยเหมือนเดิมอ่ะพูดถึงว่ามัน มันอยู่คนอยู่กันมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็ดีใจที่แบบอ่ะ มันมันถึงช่วงเวลาที่เขาได้ได้ไปในอีกอีกก้าวหนึ่งของชีวิตค่ะ
เขามีปรึกษาไหมคะแฟนของพี่นีน่าเขามาปรึกษามาพบกับแบบเซอร์ไพรส์อะไรยังไง
คิดว่ามีแบบอ๋อเขาเขาก็จะมีแบบถามถามนิดนึงว่าเออช่วงนี้ว่างไหมวันนี้ว่างไหมแต่ว่าที่เหลือเขาเป็นคนจัดการเองหมด ไม่ได้แบบไม่ได้คือเราแทบไม่ได้ไปอะเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราแค่ไปเฉยๆไม่ได้แบบว่าช่วยเหลืออะไรอย่างอื่นเพราะว่าตัวเนมเองเป็นคนจัดการทุกอย่างสถานที่ดินเนอร์เอยอะไรเอยโรงแรมคือเขาจัดการเรียบร้อยทุกอย่างเลย
เราพร้อมเตรียมเปย์น้องยังไงบ้างคะ
เปย์ต้องเปย์ด้วยเหรอ
ใส่ซอง
อ๋อ ใส่ซอง
ยังยัง
ใส่
ยังไม่ได้คิดเลยครับ
ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยจริงๆ
แต่ก็ดีใจเน้องน้องจะได้เป็นเป็นฝั่งเป็นฝาตามพี่กี้แล้ว
<laughs> ใช่ใช่ก็นั่นอย่างที่บอกว่าดีใจที่เขาเหมือนแบบได้ แบบก้าวสู่อีกช่วงหนึ่งของของชีวิตค่ะ
มีแนะนำน้องไหมคะว่าแบบหลังจากนี้จะต้องยังไงบ้างในการใช้ชีวิตคู่จะเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ที่จริงมันอยู่ที่แต่ละคู่เนาะเราไม่สามารถที่จะแบบ บอกได้อะไรขนาดนั้นแต่อันไหนที่แบบว่าเรา เราเหมือนเราเราดูแหละแต่อันไหนที่แบบว่าเรารู้สึกว่าต้อง เหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนเรา สามารถให้ความคิดเห็นได้เราก็จะให้ความคิดเห็นอย่างนี้ดีกว่าอืม
คุณแม่ล่ะคะคุณแม่แบบ
ค่ะ
โมเมนต์ที่แบบ
คุณแม่ก็ดีใจ
แม่เรา
คุณแม่ก็ดีใจ เพราะเอ่อคุณแม่ก็ถามแบบถามผู้ชายตลอดว่าแบบเธอจะขอลูกฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเธอจะขอลูกฉันหรือเปล่า แต่พอมาขอจริงๆบอกว่าเอ้าจะขอแล้วเหรออะไรเงี้ยบอกแม่ แม่ แม่งงเหมือนกันนะแม่
แม่อยากรู้ก่อนไงอยากจะชัวร์
<laughs> ใช่ค่ะ
เลิกอะไรยังไงบ้างไหมคะมีเลิกอะไรบ้างไหมครับ
เขาบอกว่าน่าจะแต่งปีนี้แหละ แต่ว่าเรื่องวันที่อะไรเงี้ยยังยังดูดูอยู่ค่ะ
แต่แต่แต่คู่นั้นต้องบอกเลยว่าเขาง่ายๆเลยครับ
เอาเขาง่ายมากเลย
แบบว่า ชิลเป็นคู่ที่ชิลมาก
เขาแบบว่าเลิกตามสะดวกอย่างนั้นเลยอะเลิกตามสะดวกเดี๋ยวแบบจัดวันไหนอะไรยังไงคือไม่ได้
ตามสะดวก
เอาง่ายอะเป็นเป็นคู่ที่แบบง่ายๆสบายๆเลิกตามสะดวกพี่ถามว่าแบบจะจัดเมื่อไหร่ไงเขาบอกว่าก็คงเอาเลิกตามสะดวกไม่ได้แบบว่าต้องต้องไปดูเลิกดูชัยอะไรขนาดนั้นแล้วก็เอ่อคงเอาแบบวันเสาร์เพราะว่าวันเสาร์เนี่ยทุกคนไม่ได้ทำงานทุกคนหยุดแล้ววันอาทิตย์ก็ไม่ต้องทำงาน ก็เอาแบบสะดวกสะดวก enjoy ได้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ภายในปีนี้ใช่ไหมคะ คิดว่า
อืมที่ที่ที่เขาที่ กี้กี้กี้ไม่อยากกี้ไม่กล้าบอกเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่รู้อะไรเลยแค่เหมือนแบบเขาแบบเออไม่ปีนี้ก็คือหรือปีหน้าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
กี้กี้ไม่รู้เลยเพราะว่าเขาก็คงเป็นคนจัดหาสถานที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูว่าสถานที่ได้เป็นช่วงวันไหนอะไรยังไง
อ่ะอย่างล่าคนเขาจัดอันดับว่าแบบ
โอ๊ยตายแล้วลูก
ก็คือรวยติดอันดับสามของประเทศอะไรอย่างนี
หลายๆคนเลย้อยากมีอาชีพเป็นมาร์กี้
คนเขาเลยแบบ อยากมีอาชีพเป็นมาร์กี้
ไม่กี้เอาจริงๆนะ กี้อะ อยากจะเหมือนแบบอยากจะบอกให้ให้ทุกคนแบบเปลี่ยนความคิดนิดนึงแต่ว่ามันแต่ละใครจะคิดอะไรก็แล้วก็แล้วแต่แต่สำหรับเราอะเงินของคนอื่นไม่ใช่เงินของเราของของคนอื่นไม่ใช่ของของเราท่องเอาไว้ของของคนอื่นไม่ใช่ของของเราเงินของคนอื่นไม่ใช่เงินของเราเพราะฉะนั้นอย่าคิดจะไปเอาของของคนอื่นเพราะขนาดของเราเองเวลาเราทำเวลาเราหาเราหาด้วยความยากลำบากเราก็หวงของเรา เพราะฉะนั้นการที่แบบว่า แบบการที่เราอยากได้ของของคนอื่นมาเป็นของตัวเองโดยใช้วิธีลัด มันอาจจะไม่ได้ดีเสมอไปค่ะ
พี่ป๊อกกดดันไหมคะ พอพอกระแสข่าวออกมาแบบนี้
อะไรกันน่ะ
เออไม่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  ชิลๆอยู่แล้วครับสบายๆครับผมใช่
หลายคนก็อยากเป็นอาชีพเป็นมาร์กี้อะค่ะพี่ป๊อกว่าไงบ้าง
โอ้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามีมาร์กี้คนเดียว
โอ๊ย ใช่แต่เขาดูแลเราดีอันนี้เราก็ต้องให้เครดิตเขาดูแลดีแบบดูแลตัวเราดีดูแลลูกดีแล้วก็น่ารักค่ะ
หลายๆคนก็แอบถามถึงก็คือ ตู้เสื้อผ้า เป็นยังไงคะในที่เห็นการลดเวทตอนที่มันหมดไปเท่าไหร่แล้วคะกับการทำ
อ๋อ
ยังไม่ขยับเขยื้อนสักทีเลยอ่ะ
ยังเอ่อตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่ว่าเหมือนเช็คกับเอ่อคนที่ทำโครงสร้างครับเรื่องน้ำหนัก
อื
ว่าทำได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเพราะว่าเอ่อเราก็ไม่อยากที่จะแบบว่าทำปุ๊บแล้วอีกเดี๋ยวเดี๋ยวมันพังขึ้นมาใช่ความปลอดภัยมาไว้ก่อน
ม ร้อนแล้วใช่ไหม
งบประมาณในรอบนี้เท่าไหร่เอ่ย
วางไว้เท่าไหร่อะ
บอกได้ไหมคะ
เยอะไหมคะ
โอ้ ยังไม่
ยังไม่ได้ลงตัวตอนแรกลงตัวแล้วเสร็จแล้วเหมือนประมาณว่าที่ทำมามันเอ่อโครงสร้างมันไม่ได้ก็เลยไปแก้เลยยังไม่รู้ว่าไอ้ล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงแต่เราก็อยากจะให้แบบมันไม่เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะก็มัน พอเหมาะพอควรนี่แหละค่ะใช่อืม
แต่ก็ดูทั้งชั้นเลยถูกไหมคะ
ครับ
ทั้งชั้นไปเลย
ใช่ เป็นคนชอบแต่งตัวครับผมใช่ก็
แต่ก็อยากรู้ว่าเสื้อผ้าบางบางชิ้นที่แบบเราไม่ใส่แล้วเราจะมีการแบบมาแชร์
เออจริงๆเราเราเราเสื้อผ้าที่ไม่ใส่เนี่ยผมจะออกเป็นสองแบบก็คือหนึ่งแล้วเอาไปบริจาคครับผมกับอีกอันหนึ่งก็คือไปขายในราคาที่แบบถูกมากๆซึ่งเราจัดกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วบางบางปีทำสองสามหนด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้มันก็เหมือนมัน add up เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่า
อืม อ๋อ ย
space ชั้นสามมันไม่ค่อยได้ใช้แล้วเราก็อยากจะมีที่ที่มันเก็บของของเราแบบดีๆบางทีเราเราเลือกเสื้อผ้าบางทีมันทับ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 กันเราก็มองไม่เห็นด้วยแล้วเราบางทีก็ลืมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนมากก็คือจะแบ่งไปบริจาค
ทั้งสองเลยครับ มีบริจาคด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ไปขายในราคาที่ถูกมากๆ ถูกแบบเหมือนแทบจะให้เลยใช่ใช่
อืม
พี่กี้อย่างล่าสุดแฟนๆเขาลุ้นว่าแบบพี่กี้จะกลับเล่นละครอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไม่รับหรือไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่เห็นว่าละครทุกวันเนี้ยผลิตก็น้อยอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยถ้าสมมติมีติดต่อมาเราดูว่าเรา โอเคไหมคิวช่วงนั้นแบบเราได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าแบบว่าแต่งงานมีลูกแล้วไม่เล่นนะไม่ใช่นะแบบบางคนก็เข้าใจแบบแบบแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ใช่แบบนั้น
พี่ไม่ได้เล่นละครนานยัง
อืม พี่น่าจะไม่ได้เล่นมาสองสามปีอะไรเงี้ยแถบแถบเนี้ยค่ะใช่
เรามี moment แบบคิดถึงไหมคะแบบว่าในการเล่นละครกองเข้ากอง
คือที่จริงอ่ะสองประมาณปีครึ่งที่แล้วกี้ถ่ายไปเรื่องนึงแต่ว่ายังไม่ได้ on ใช่ยังไม่ได้ on ก็เลยเนี่ยรอเรื่องเนี้ย ที่ถ่ายเสร็จไปแล้วอ่ะให้ได้ on ก่อนค่ะใช่แต่ว่าถ้าสมมติยังไม่ on แล้วมีเรื่องใหม่มาเราก็แบบมัน เวลาได้อะไรได้ก็ยินดีค่ะ
มีมีอยากเอาน้องๆแบบไปร่วมจอยใน เอ่อวงการบันเทิงไหมคะเด็ก
คุณ มิก้ามิก้าเล่นละครได้ไหมครับเล่นเป็นไหมครับ
ไม่
เป็นไหม
ไม่นะ
ไม่ได้อะครับแต่เวลาอยู่บ้านนี่โอ้โห acting เก่งมากเลยนะครับเรา อืม acting เจ็บก็ได้
ๆเออ
แกล้งร้องไห้ก็เก่ง อ่ะหลบเลยเมียคะเล่นละครไหมคะ แล้วร้องเพลงได้ไหมคะ ได้อะคะ